บ่จ่อยไปหรอก อุ้ยอุ้ยแรงบักไง นากระติก <laughs> นากระติกกระพูด
ไหน
นี่ครับผมบักใหญ่อีกหนึ่งตัวครับ เลียนเขาเมื่อกี้ โอ้โห สวยเลยครับตัวนี้ ขุดเอาอีกแล้วแป๊บเดียว นี่พี่น้อง สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วกับเดอะแหลม แล้วก็เอานี่เห็นเหรอ เจอหูแย่ครับ
พ่อแง่เรียนเขา
เรียนเขาบ่ เห็นหูงามก็เลยดักเลย
วิธีดักเลยครับ เห็ดบ่วง เสียบลงไป
บ่อยู่
เสียบทางไหนทางนี้แต่
พี่นี่ข้างนี่ นี่แหละตรงๆนั่นแหละก็อยู่ โอ้ยเฮ็ดแน่นคักหลายเหลี่ยม
นั่นละ แต่เบื้องผลงานโหลดบาทเนี่ย บ่ก้อยกระลาบ
ทั้งเก็บเห็ดทั้งหาแหย่ เอาหูยาง นี่แหลมหูหนึ่งนี่ ยังงามเลยอยู่แถวหูนี่
เหี้ยน้อย
ไข่อยู่หลายมือครับ
เพื่อน
ไข่ว่าไข่เนี่ย ไข่วัดใหญ่ สวัสดีครับผม ไข่หวัดใหญ่กินอยู่อาทิตย์หนึ่งครับผม
ป้านี่บ่เหลือแท้
พี่ลองในเมืองคลิปเก่าๆเมืองคลิปเก่ากับคลิปอะไรเงี้ย คลิปใส่เบ็ดก็คือจะบ่มีนะครับช่วงนี้ เพราะว่าป่วยครับผม ขออนุญาตรักษาตัวก่อน
คือ ไม่ เอารถ มันเสียนะเจ้าของดอกบ่มีไผว่าดอก
อันแท้หน้าเจ้าของมาท่าน เนี่ยเลยแลนลงปลาเขาเห็นจังไหนวะ ลุยเลยบ่
แนะนำเลย บ่แพง มันสามให้ก็พออุ้ยมันคือบ่แม่นหูแง่แท้ มันคือหูแปลงซั่น
มันแลนเขาว่าหันเห็นไหม
แม่นหูแง่บ่ เป็นตาออกแท้
เอาแง่มาเลย
อัน มันอันแล้วท่านเนี่ย
พร้อมเลยดิ
เห็นไหมเผือนแล้วไหม
แง่ตัว สิรัด ไปทางไหน บ่เลิกเด้นี่ แน่นอน เนาะตื้นๆหนึ่ง
เป็นจังซี่วะ มันบ่เป็นหูแยนบ่
แหมหูมันเลยล่ะ ไปทางไหนมันเหินติ โอ้มันเหินมันแง่บ่ได้
เอามันก็เหินออก
มีหูทางล่างบ้าน มีบ่
มันแม่นเลย
อ๋อว่าอยู่ แม่นบ่
โอ้ไม่เลยจังน้อยได้ โอ้คือเป็นจังซี่ หูเป็นบ่ชัดเจน
ส่วนหูเทิงนี่แหล้ว
สุด คือเป็นจังซี่
อันติ
แม่นบ่เด้อนี่
แล่นเข่าเนาะเห็นอยู่ไหม
มันมีหูอื่นอีกบ่
บ่
เพิ่นเริ่มสิว่าแล้วเด้กันเตี้ยนี่
ไอ้หูมัน ไอ้หูมัน เออนี่แหลมเผยแล้ว เผยแล้วเผยแล้วมันโค้งมันโค้ง แล้วพอมันแง่บ่ได้
นี่มันโค้งสิ
หาลัดดีกว่า ขึ้นมาซื้อไหน ซื้อไหน เดี๋ยวบ่
ถือมือมึงเลย
บ่จ่อยไปนี่หรอก เฮ้ยอุ้ยแรงบักไง นักกะทิก <laughs> นักกะทิกกะดูด นี่
ไปรักคุณบ่
อยู่ในนี่ล่ะ โอ้บักใหญ่เลยไหม
โอ้ อันนี้
โพงตี ไปใส่แล้วเนาะบัดนี้
เรียกแต่ซ่าหนึ่งคือเอาบ่ได้บ่
โอ้ใจเลย
ทำถือหางเลยเดี๋ยวมันถึงปล่อยวะ
แย่มึงนี่
ไง
นะไปยัง
ไปตัว
ไปเอาตัวนั้น
งานเร็วปวดกูบ่ทัน
นี่อยู่สุดๆนี่ เนี่ยอยู่ตัวหน้านี่ นี่
เอายางมา
เนี่ยสองตัว นี่ภูมินี่เหรอวะ มันหนาโพด หูกับว่าเขา ไม่ เดี๋ยวแหลมเดี๋ยวไปยิงแง่ระยะไกลครับ เมื่อไหร่ หามาถือได้แหลม ยิงเลย อุ้ยเข่า ปลาเข่าเพิ่น ไปใส่ล่ะ เขาหูติ นี่แหลม
เดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวทิ้ง
โอ้โหบ่ถือ
อยู่บ่
อยู่หมาอย่างแรงเพีย นี่ก้อนนี่ก้อนนี่ มีช่างลางบ่
ว่ามัน
เฮ้ยนี่แหลมนี่นี่มา มามามา
โอ้
เลียนหนีไปบักไกลเหรอ
ใช่
โอ
ตก้ใจ
จ้อจังไหนมาเสียงวะ โอ้
เนี่ยน้อยโพด
บ่หน่อยหรอก
ยิงเอาอีหลีคือบ่ถือวะ
ตัวใหญ่อยู่เด้มันจะมาหน่อยจังเลย
นี่เดียวไหม
เขาผู้นี้ติเออ เนี่ย
หูตัวนี้ แม่นบ่
บ้าเลยผู้แย่ ไปแล้วครับ แง่ง่ายครับ เขาหูหลา โล่งไหมนี่ไหม ไปยังไกลเลย เรียนลงมาหนีแหลม นี่หู นี่
โอ้
แย่จ้ะ
เรียกกันไกลกัน กันไกลตัดอยู่
จะได้ยักตัวบ่เฮาบ่นี่ ฮะ จะประสบความสำเร็จสักตัวไหมครับวันนี้ ที่เอายากเอาแค้นไป โอ้ใหญ่เลยแหลม
ตัวใหญ่ป่ะ
ใหญ่ตัว
อะไรนะ
เสียมเพิ่นน้อยๆนี่คือเขาดีใช่ปะ ที่ออกสิ
หัก เหยียบไป เสียมเจ็บได้ชีวิตสั่งด้วยนี่
เก็บได้
เออ ไปก้นนั่น อุ้ยเป็นสิ
มีหูอีกด้วยนี่ เห็นบ่ โอ้ยอย่าว่าสิเว้ย
เสีย หูเสีย
เรียบร้อยครับผม เมืองครับหลังแรกที่ใส่ แก้ว ใส่ไว้ เทียบแดงจึงคืงเลย ตายซ้ำครับผม ก้อยพอดีเลยนี่ สีงามครับเนี่ยตัวนี้ นี่ครับผมบักใหญ่อีกหนึ่งตัวครับ เลียนเขาเมื่อกี้ สวยเลยครับ ขุดเอาข้าวเดียว ได้โตเลย เบิ่ง สวยเลยครับตัวนี้ ขุดเอาอีกแล้วแป๊บเดียว นี่พี่น้อง หาหกตัว ฮะเมื่อย แถบแดงๆงามๆเลยครับ พอก้อยล่ะ หาอีกตัวสองตัว